สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาว GreatBiker ผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk ครั้งหนึ่งแล้วครับผม
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นรายการครับผม
แล้วก็ทาง จี พี เอ็กซ์ นะครับ
ครับผม
มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่หนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเอามากๆเลยสำหรับในตอนนี้นะฮะ
จ้ะ ใช่แล้ว ครับผม
นั่นก็คือ จี พี เอ็กซ์ Rock Classic ตัวใหม่นั่นเองนะฮะ
ครับผม
อ่า คือรถตัวนี้นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์การออกแบบเส้นสายตัวรถที่เฉียบคมนะครับ
จ้ะ อ่าใช่
มาพร้อมกับสีสันใหม่นะฮะห้าสีก็คือสีน้ำเงินขาว
อืม
สีเทาขาวสีส้มขาว
อืม ครับ
สีชมพูขาว แล้วก็สีเหลืองขาวนะครับ
ครับผม
พิกัดเครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สี่ จังหวะ
อ่า
แบบหัวฉีดนะฮะ
ครับผม จี พี เอ็กซ์ เอฟ ไอ
ครับ จากเดลฟายอเมริกานะครับ
ครับผม
ตัวรถนะครับมีการรับประกันเครื่องยนต์ถึง สาม ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตร
อ่า
ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักเอามากๆเลยนะครับ
เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่เพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปดูตัวเป็นๆไปสัมผัสกับ
ครับ อืม
จี พี เอ็กซ์ Rock Classic นะครับได้ที่ตัวแทนของ
ครับผม
จี พี เอ็กซ์ ทั่วประเทศเลยครับ
โอเค เรากลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันในวันนี้เป็นการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่
ครับ รุ่นใหม่
จากทางอินโดนีเซีย
สดๆร้อนๆเลยนะ
ซึ่งเราก็คาดการณ์ไว้แล้วว่ามาแน่นอน
มาแน่นอนนะฮะกับ
เออ
All New Honda Click หรือว่า All New Honda Vario หนึ่งหกศูนย์
วาริโอ
นั่นเองครับ
ครับผม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบเนาะคือชื่อรุ่น
อืม อ่ะ
Vario เนี่ยก็คือชื่อรุ่นเดียวกับ Honda Click นั่นแหละ
แต่เป็นชื่อที่ใช้ทำการตลาดในอินโดนีเซีย
ใช่ครับแล้วก็บ้านเราจะเป็นชื่อว่า
ครับผม
Click แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยคือเหมือนกันทุกประการ
ใช่ อ่า
อาจจะมีบางปีที่สีสันแตกต่างกันบ้าง
อันนี้เป็นแล้วแต่ความชอบของแต่ละประเทศ
จะไม่เหมือนกันนะฮะ
อ่า จะไม่เหมือนกัน
แต่ว่าคันใหม่เนี่ย All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์
อืม
หรือ Vario หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย
ครับ
เปิดตัวที่อินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพิ่งเปิดเมื่อวันที่สองนี่เองนะ
ใช่วันที่เราอัดคลิปตรงนี้นะฮะ
อ่า
All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์ เนี่ยนะครับมีความโดดเด่นก็คือว่างานออกแบบเนี่ย
ครับผม อ่า
จะมีมิติของตัวรถที่เรียกได้ว่ามีความบึกบึน มีมัดกล้าม
อ่า
เยอะขึ้นกว่าเดิม
จะบอกว่ามันจะใกล้เคียงกับในตัวรุ่นเดียวกันที่ใช้เครื่องเดียวกันคือ พี ซี เอ็กซ์ มากขึ้นหรือเปล่า
ถ้ามองถึงมิติเนี่ย
อ่า
มันมันดูใหญ่กว่าเดิมแบบชัดเจน แต่ว่าตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาเทียบกันอีกทีกับของ
อ่า
พีซี
อ่าครับผม
เอ็กซ์นะฮะแต่ผมเชื่อว่ามันยังมีความกระชับกว่าแหละ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือในเรื่องของอ่าตำแหน่งแฮนด์นะครับ
อ่าถูกต้อง อันนี้จะเป็นแบบ สปอร์ต เอ ที ก็คือรถครอบครัวเนาะ
ใช่ครับ มันก็จะมีมิติที่ที่กระชับกว่านั่นแหละ
อืม
แล้วก็ทำให้มันมุดมันซอกแซกอะไรอะได้คล่องคล่องขึ้นนะฮะ
ใช่ น่าจะง่ายกว่าอืม
แต่ว่าสิ่งที่เตะตาหลายๆคนนะฮะ ก็คืองานออกแบบของไฟหน้า
ใช่ ครับผม
อันนี้นะครับดูผ่านๆเนี่ยนึกว่า
อืม
Forza สามห้าศูนย์ มาเอง
เออ
คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เหมือนซะทีเดียวหรอกครับ แต่ว่ามันมีกลิ่นอายแล้วกันอ่ามีแนวๆออกมาเป็นแบบนั้น
อืม กลิ่นมีกลิ่นอืม ครับผม
เพราะว่านอกจากไฟหน้าที่แยกแยกบนล่างแล้วนะแยกซ้ายขวาแล้วเนี่ย
อืม
ชุดตัว fairing ด้านข้างเนี่ยมันก็คือมีลักษณะการดีไซน์อ่ะผมว่ามันคล้ายกับ
ครับ
Forza
คล้าย ๆ กัน
ตรงบริเวณปีกด้านข้างนะฮะตรงชุด fairing ด้านหน้าเนี่ยแล้วก็ส่วนนี้แหละครับทำให้มันตัวรถดูมีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
อือๆๆ อา ครับผม
แต่ยังไงก็ตามภาพรวมเนี่ยมันก็คือเป็นรถสปอร์ต
ครับผม
เอ ที
อา
ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่มามีความพรีเมียมมากขึ้นนะฮะ
ครับผม
ทางด้านเครื่องยนต์เนี่ย
อา
อันเนี้ยเดากันไม่ยาก
อันนี้คือตาม ตามที่เราเคยคาด คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะ
ใช่ครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเดาได้เหมือนกับพวกเรานั่นแหละนะฮะเพราะว่ามันคือเครื่องยนต์เดียวกันกับ
ใช่ไม่ต่าง
All New Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนน่ะในรุ่น
ครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งห้าศูนย์
ใช่
เนี่ยทั้งพีซีเอ็กซ์อ่าแล้วก็คลิกก็เป็นเครื่องตัวเดียวกัน
ก็ใช้เครื่องเดียวกัน ครับ
จะมาตัวนี้จะเป็น All New Click แล้วจะยังเป็นเครื่องลูกเก่าอยู่เนี่ย
ก็ ก็กระไรอยู่นะ
ก็คงไม่ใช่นะฮะ
เออ
เครื่องยนต์ลูกนี้จะเป็นเครื่องยนต์รหัส อี เอส พี Plus นะฮะตัวใหม่นะครับ
ใช่ ครับผม
มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี
ครับ
หนึ่งสูบ สี่ วาล์วนะครับ
ครับผม
ให้แรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดสาม พี เอส ที่ แปดพันห้าร้อย
อา
รอบต่อนาที แล้วก็ torque สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นแบบชัดเจนนะฮะ
อา ครับผม
เพราะว่ามันมีการนอกจากเพิ่ม ซี ซี แล้วเนี่ย
อืม
ยังมีการเพิ่มจำนวนวาล์วนะฮะรุ่นเดิมอ่าจากสองจะเป็นสี่แต่ถ้าคุณคิดว่าไฮไลท์มีแค่นี้ยังไม่ใช่นะฮะ
อา จากสอง เป็นสี่ อา มีอะไรอีกครับ?
ยังมีอันนี้อีกนะครับรุ่น All New Honda Vario หรือว่า Honda Click หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย
ครับ
จะมีอยู่สองเวอร์ชันให้เลือก
อา
อันนี้อ้างอิงในอินโดนีเซียก่อนนะครับ
อา ยังไม่ใช่เวอร์ชันเปิดไทยนะ
ก็คือ อ่า
อืม
ก็คือเวอร์ชัน ซี บี เอส Combined Brake System อันเนี้ยหลายๆคนจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะ
Combined Brake System อา ครับเพราะว่ามาในรถ Honda หลาย ๆ รุ่นแล้ว
ใช่ครับ
อา
แล้วก็รุ่น ABS
อันนี้เป็น เอ บีเอส
อ่า
แล้วนะ
ใช่ครับซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ
อืม
ABS ไม่พอนะครับ
ครับผม
ระบบเบรกด้านหลังของรุ่น
อา
ABS นะเขามีการใส่ดิสเบรกมาให้แล้ว
ครับ อา
อ่าจากเมื่อก่อนเนี่ยคลิกแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกมาตลอดแต่คราวนี้มีดิสเบรกด้านหลังให้แล้ว
ดรัมเบรก อืม ครับผม
ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานในในการเบรกจริงๆเนี่ย
อืม
มันจะมีมีความ
กระชับกว่า
กระชับระยะเบรกเนี่ยน่าจะกระชับมากขึ้นอันนี้เรายังไม่ได้ลองหรอกนะฮะแต่ว่า
อืม อืม อา
ปกติแล้วรถที่เป็นดิสหน้ากับหลังเนี่ย
ตาม ตามลักษณะสเปกของการใช้งานเนี่ย น่าจะเป็นอย่างงั้น
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มันก็เหมาะสมกับแนวทางของตัวรถที่ทาง Honda เนี่ย
ครับ
present ว่ามันเป็นรถ Sport Automatic นะฮะการมีดิสเบรกหน้าหลังมาให้เนี่ยผมว่า
อา
work มากๆ
เวิร์กมาก แล้วการที่ อ่า รุ่น ABS นี่เป็น ABS แบบ สอง ช่อง หรือว่าแค่ช่องเดียว
ช่องหน้าช่องเดียวครับ
ช่องหน้าช่องเดียวนะครับอืม
ครับผมตัวเฟรมรถนะฮะก็จะเป็นเฟรมใหม่นะฮะ
ครับผม อืม
ในรหัสว่า อี เอส เอ เอฟ อันนี้เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันละเพราะว่าอยู่ทั้งอ่า
อา ใช่
Scoopy ตัวใหม่
ครับผม
พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่ก็เป็นรหัสนี้นะฮะซึ่งจุดเด่นของเฟรมตัวนี้เนี่ยก็คือมันมีความแข็งแรงแต่ว่ามีน้ำหนักที่เบาขึ้นกว่าเดิมระบบกุญแจจะเป็นแบบ
ใช่ อืม
smart key นะครับ
อา นี่เป็น ร อ่า ตั้งแต่คลิกรุ่นก่อนหน้านี้ก็มีแล้วนะ
ใช่ครับผม
อา
ยังคงมีมาให้นะฮะ
อืม
ระบบไฟจะเป็น แอล อี ดี รอบคัน อันนี้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะ
อ่าตามสมัยนิยม
อ่ามีช่องเสียบ ยู เอส บี แต่เป็น Type A นะ
Type Type A นะ อันนี้ Type A โอเค
Type A มาให้นะฮะแต่ว่า Type A เนี่ยก็
มาตรฐานนะ ตอนนี้เป็นมาตรฐานอยู่
อ่าเราจะไปมองแค่สมาร์ทโฟนอย่างเดียว
ใช่
อุปกรณ์อื่นหลายๆอย่างยังเป็น Type A อยู่แต่ถ้าใครมีสมาร์ทโฟนที่มันเป็น
ใช่ว่า
Type C ก็ไปหาหัวแปลงมาใช้ได้นะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ใช่ ครับผม
รอดูกันนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนที่จะเปิดตัวรถรุ่นนี้ในประเทศไทยด้วย เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่ใช้
อืม
Honda Click อยู่ในตอนนี้เนี่ย
อ่ะ
มีเยอะมากจริงๆ
เยอะจริง
เยอะจริงๆนะครับ
นะ
แล้วก็มันเป็นรถ automatic นะฮะในคลาสนี้ที่เป็นรุ่นเรือธงของทางค่าย
อืม ใช่
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วอย่างเงี้ยตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะยัง
จะยังมีอยู่ไหม
จะยังมีหรือเปล่า
<chuckles> เออ
ถ้าจะมีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเหตุผลเรื่องของการทำราคา
อืม อ่า
เพราะอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย
อืม
เราอาจจะเห็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มากกว่าด้วยซ้ำนะฮะ
ถูกต้องเพราะราคามันค่อนข้างจะ
จับต้องได้ง่ายกว่าก็คือตาม
อ่าใช่
ซี ซี ของตัวรถนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนื่องจากว่ารุ่น
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยมันเป็น อี เอส พี Plus แล้ว
อ่า
ถ้าจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาในโฉมนี้นะ
อืม
จะปรับเป็น อี เอส พี Plus
เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกับ
โม
ตัวตัว Honda Lead
อ่าลีดลีดอ่า
ในญี่ปุ่น หรือว่าที่เพิ่งเปิดจากเวียดนามไปหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าตัว Lead ในบ้านเราเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เนี่ยยังเป็นเครื่อง อี เอส พี ธรรมดาอยู่
ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าปีนี้น่าจะมีการเปิดเวอร์ชันที่เป็น อี เอส พี Plus
อืม
แต่ว่ารูปโฉมข้างนอกยังเหมือนเดิมนะอ่าแต่ว่าแต่ว่าเครื่องยนต์เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสี่วาล์ว
อ๋อเครื่องยนต์เปลี่ยนเฉยๆครับผม
อี เอส พี Plus นะฮะ ทั้งหมดนี้ต้องรอติดตามกันครับ อีกไม่นานเกินรอ
อืม
ผมเชื่อว่าได้เจอกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่ สุดท้ายนี้ครับผมต้องขอขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้เราคลิปใหม่ๆจะไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge